นี่แหละวิธีการของ ช่องมั่วสั่ว Channel เนาะ สวัสดีครับพบกับช่องมั่วสั่ว Channel ครับ ทาง FC แล้วก็คนที่ผ่านทางเข้ามาดูเนาะ วันนี้ก็มา เลาะยิงปลาเหมือนเดิมครับณหมายเดิมหมายเก่า ที่ผมเคยทำห้างไว้นะครับวันนี้ก็จะกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งเนาะหลังจากห่างหายไปประมาณสัก เดือนหนึ่งได้เนาะ วันนี้ก็เลยกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งครับว่าหมายนี้ปลามันจะเข้าไหมนะ ไปครับไปเลยครับไป อันนี้ครับเส้นทาง <laughs> ตอนนี้ก็ เริ่มรกหมดแล้วครับ ตั้งแต่ประมาณ เดือนที่แล้วนะครับตั้งแต่เดือนที่แล้วนะที่มาทำห้างไว้ตรงนี้นะครับก็ไม่ได้มาเลยจากนั้นนะครับวันนี้ก็เลยมาเยือนอีกทีนึงนะครับ นี่นะครับ ห้างนี้นะ ถ้ากลับไปดู คลิปเดิมๆนะครับคลิปเก่าที่ทาง น้าได้ทำไว้นะครับ ก็ จะเห็นนะครับว่าห้างนี้ทำไว้นานแล้วนะครับวันนี้ก็กลับมาดูอีกทีนึง ไม่รู้ว่าปลามันจะเข้าเปล่านะครับวันนี้ แต่ก็ถือว่าเป็นหมายที่สวยนะครับแต่ว่ามันน้ำมันตื้นไปนิดนึง ปลาใหญ่มันก็เลยไม่ค่อยกล้าเข้ามานะครับ ไปครับลุ้นกัน เรียบร้อยครับพี่น้อง หงายเงิบละ ร้อยครับโดนครับโดน เข้าหัวเลยครับพี่น้อง เว้ย ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับแต่ถือว่าได้แต้ม นี่ครับพี่น้อง ครับไซส์ประมาณนี้ โดนหัว ปลานิลเข้าครับพี่น้อง โอ้ยแต่อยู่ลึกครับอยู่ลึก ยังยิงไม่ได้นะตอนนี้ ดำน้ำลึกหายไปละ ต้องลองซัดดูแล้วครับพี่น้องมันอยู่ลึกเกิน ถ้าไม่ยิงเนี่ยคงไม่ได้ยิงละ หายไปละ ก็คือตอนนี้คือปลามันฉลาดมากเลยอ่ะ มันไม่ยอมขึ้นผิวน้ำมันว่ายอยู่ไอ้ น้ำลึกอะครับ หมายนี้คง แห้วแล้วล่ะครับพี่น้อง คงต้องย้ายหมายละ เลาะยิงปลานิลดีกว่าครับ หมายที่ อ่างเก็บน้ำชลประทานนะครับ เราไปเลาะยิงปลานิลดีกว่าเนาะ ไปครับเรา ย้ายหมายกันดีกว่า โดนโบ โอ้ยบดโดน โอ้หลังจากย้ายมาไอ อ่างเก็บน้ำ ชลประทานครับ ซัดไปหนึ่งดอก ไม่โดน แล้วมันช่วงสายๆแบบนี้มันอยู่ลึกไงครับอยู่ลึกมันไม่ได้ลอยผิวน้ำเนาะ ก็เลยจะกะยากนิดนึงครับ เอาครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็เจอไอ้ กระท่อมเถียงนาเนาะ เดี๋ยว เราจะพักที่นี่สักครู่หนึ่ง ร้อนครับ ช่วงบ่ายร้อน บ่ายโมงกว่าแล้ว หิวข้าวครับยังไม่ได้กินข้าวเลย ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกินดีเที่ยงเนี้ย สงสัยปลาตัวเมื่อเช้าครับเราจะมาทำ กินกันมื้อเที่ยงนี้เนาะ มาดูกันว่าจะทำเมนูอะไรนะครับ ไปครับไปทำกับข้าวกันครับกินมื้อเที่ยงกัน ไปครับ เดี๋ยว ทำการก่อไฟก่อนครับ ก่อไฟก่อนเนาะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า นาตีจะทำเมนูอะไรเนาะช่วงบ่ายนี้นะครับ โอ้ยลมครับ ลมพัดเย็นมาก หลังจากเรา ล้างปลาเสร็จเนาะ ก็ใช้แป้งมันสำปะหลังนะครับ โรยเนาะ จากนั้นชุบน้ำให้มันหมาดนะครับ นี่ นี่แหละวิธีการของ ช่องมั่วสั่ว Channel เนาะ นี่ โรยด้วยเกลือ เดี๋ยวไม้เสียบก่อน นี่ ทับด้วยแป้งมันอีกชั้นหนึ่ง จากนั้นก็ นำไปเผา โอเคครับ รอให้มันสุกเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่า หน้าตาเป็นไงเนาะ โอ้ย ไฟแรงไฟแรง ย่างปลาเนี่ยร่วมชั่วโมงแล้วตอนนี้ ปรากฏว่าตอนนี้สุกแล้ว ได้ที่แล้วนี่ โอ้ยน่ากินน่ากิน เรียบร้อย เดี๋ยวเรา ไปกินข้าวกันเนาะ เรียบร้อยสุกเรียบร้อย ดับไฟก่อนครับ เราก็ดับไฟก่อน ไม่พอ เอาเพิ่ม นี่เราต้องทำการดับไฟให้สนิทเนาะ เพื่อป้องกันไฟไหม้นะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ รณรงค์เนาะเกี่ยวกับไฟป่าเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องดับให้สนิทนะครับ พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ นาตีก็หิวข้าว หิวข้าวมาก2 โมงกว่าละ นะครับเดี๋ยว ทานข้าวด้วยกัน มาครับพี่น้อง หน้าตาก็ประมาณนี้แหละ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่ามัน ไม่ได้ใช้ถ่านเนาะ ใช้แบบก่อไฟเอานะครับ มาจวดจวด เดี๋ยวชิมดูก่อนครับรสชาติเป็นไง ถือว่าใช้ได้ครับ อร่อย เดี๋ยวเพิ่มเติมไอ้นี่นิดนึงพริก ต้องกินกับพริก กินมื้อเที่ยง เกือบบ่าย 3 โมง มาครับมา โอเคเนาะ เดี๋ยวทางนาตีขอ จัดการในปลาเผาเนาะปลาเผาหลังกล้องแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนเนาะ เมนูปลาเผาครับ ครับ จัดการเรียบร้อย อิ่ม บอกได้เลยว่าอิ่ม คลิปนี้คงต้องไว้เท่านี้ก่อน เพราะว่า ตอนนี้ก็ ใกล้ค่ำแล้วเนาะ บ่าย 3ก่อนแล้วต้องเดินทางกลับบ้านครับ แล้วพบกัน ในคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจาก ช่อง มั่วซั่ว Channel เนาะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นหมายที่ไหนหรือว่าเป็น คลิปเกี่ยวกับอะไรเนาะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้จากลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม